คลิปนี้เราจะลองทีมสายอัญเชิญแบบใช้คุกกี้โกโก้กันครับ ผมขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา ร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถือ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เราจะเล่นในคลิปนี้ โดยที่สมบัติเราใช้เป็นสมบัติสายอัญเชิญนะครับ นาฬิกาแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวตำรานะครับ ส่วนคุกกี้เราใช้ก็ได้แก่คุกกี้โกโก้นะครับ ราชินีน้ำแข็ง ซึ่งโดยปกตินะครับเซตนี้เนี่ยถ้าผมเล่นนะครับ โดยปกติผมจะใส่เป็นพาเฟ่นะครับแทนเจ้าตัวโกโก้ แต่อันนี้เราลองเอาโกโก้มาออกมาใส่แทนพาเฟ่เลยนะครับ เพราะว่าหมายถึงว่าหน้าที่อะไรเงี้ยมีความคล้ายคลึงกันพาเฟ่เป็นเรื่องของการ heal แล้วก็ buff ลด debuff ใช่ไหมครับ แต่โกโก้ก็ heal เหมือนกัน แน่นอนไม่ได้ heal ทุกตัว แล้วก็มันไม่ได้การ debuff ทุกชนิด มันการ stun แต่ไม่ได้แบบลดพวกน้ำแข็งอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ก็เดี๋ยวเราลองเวอร์ชันนี้ดูนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งยืนของราชินีน้ำแข็งเนี่ย บางท่านอาจจะใช้เป็นนางฟ้าทะเล บางท่านอาจจะใช้เป็นราชินีนะครับ คลิปนี้เราก็จะเอานางฟ้าทะเลออกแล้วกัน เพราะว่าเราเห็นหน้าเขามาเยอะแล้ว <laughs> โอเค มาดูท็อปปิ้งกันนะครับ ท็อปปิ้งผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้โกโก้เริ่มต้นที่ 3 วิถามว่ามีคนถามเรื่องของโกโก้ใส่ cool time ยังไงให้เริ่มต้นที่ 3 วิก็คือใส่ให้ได้ cool time รวมกัน 22.3% ขึ้นไปนะครับ ก็คือรวมจากตรงนี้นะครับ ตรง cool time ข้างล่างตรงนี้แล้วก็ cool time โบนัสนะครับ รวมกันเกิน 22.3 ก็จะเริ่มต้น 3 วิแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น cool time ออฟลองลด damage นะครับ แล้วก็น้ำตาลหิมะในคลิปนี้ผมจะเล่นเป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ แล้วก็ราชินีน้ำแข็งอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็ปุ่มปุ้ยนะครับเป็นลด damage ครับ แล้วก็เจ้าตัวปุยฝ้ายคลิปนี้เราก็จะเล่นผสมนะครับ ก่อนหน้านี้เราเล่นเป็น cool time 5รอบนี้ผมผสมเป็น cool time 3ลด damage 2ผมจะให้มันเริ่มต้น4วิก็คือเราใส่ cool time ให้ได้มากกว่า 11.8 นะครับเพราะว่าตัวนี้ cool time เริ่มต้นมัน 17 วิเหมือนนางฟ้า ก็จะใส่คล้ายๆหมายถึงว่า cool time เริ่มต้นเหมือนนางฟ้าเลยนะครับ โอเค ตำแหน่งยืนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราตีกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยท่านแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ โอ้ท่านนี้เป็นเพียวนะครับ ผมก็ไม่ได้เจอเพียวนานมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ปรับ speed slow นะครับ เราจะเริ่มจากปุ้มปุ้ยเป็นตัวแรกก่อน แล้วก็โกโก้ buff กัน stun ปุ๊บแล้วก็แกะไป แล้วก็ freeze นะครับ หยุดไปโอ้ยทีมท่านนี้ไม่ได้เล่นราชนีนะครับมาดูกัน แล้วก็ตกไปนะครับ นี่ในทีมนี้ถ้าเราตายแล้วคือตายเลยนะ เพราะเราไม่ได้ใส่ขนนกชุบนะครับ แต่เราใส่ลด damage เยอะมากๆหลายตัวก็ทดแทนกันนะครับแล้วก็ปั่นไปปั่นไปโกโก้เรา buff กัน stun แล้วนะครับ นางฟ้ายิงมาไม่ติดนะครับ ยืนแบบชิวๆแล้วก็เรียกน้ำตาลหิมะสโนคิงเรียกมาทับเป่ามันเป่ามันโอ้โหตอนนี้ยังสูสีมากเลื่อนอย่างใกล้เคียงกันอยู่นะครับน้องแกะเรียกออกมานะครับโกโก้ปั่นไปตอนนี้เรา buff รอแล้วเดี๋ยวนางฟ้าเขาเตรียมยิงแล้วนะครับ นางฟ้ายังไม่ยิงมาสักทีวะเดี๋ยวกลัว buff หมดโอ้ยยิงมาแล้วนะครับ buff ยังได้อยู่อุ้ยโอ้โหราชินีน้ำแข็งแตกแล้วนะครับโกโก้ปั่นไปฮิวด้วยแล้วก็เรียกสโนคิงแล้วก็เจ้าตัวปุ้มปุ้ยเรียกไม่ใช่ปุ้มปุ้ยปุยฝ้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ น้ำแข็งเราตายไปก่อนเพราะว่าในทีมนี้เนี่ยน้ำแข็งเราน่าจะค่อนข้างบางอยู่เพราะว่าลด damage มันประมาณ 25 นะครับแล้วมันเป็นสายเวทไงแต่ไอโกโก้เราก็ประมาณ 25 26 แต่มันเป็นสายป้องกัน stack เรื่องของป้องกันมันจะสูงกว่าฉะนั้นในทีมนี้ที่เราใส่เนี่ยถ้าดูภาพรวมผมว่าราชินีน้ำแข็งก็อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับนี่คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็การฟื้นฟู ท่านถัดไปครับปิด2ตัวหน้าก็น่าจะเป็นโฮลี่โกโก้ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ดูกันว่าใช่ไหมนะครับใช่ด้วยนะครับมา ฟึบฟึบแล้วก็ไปนี่แล้วก็น้องแก้วมานะครับเขาแช่มาไม่เลยแล้วก็ freeze ไปแลกกันนะครับเราเรียกสโนว์คิงไว้แล้วนะครับเราซัดทุก combo ก่อนที่เราจะโดนเขาแช่แข็งไว้อะไรอยู่แล้วนะครับ รอครับเปิดการ stun ขึ้นมาต่อโอเคเปิดไว้แล้วนะครับเขาก็เปิดเหมือนกันแต่เราไม่ได้เล่น stun นะครับ <laughs> แล้วก็เรียกพายขึ้นมานะครับนี่อุ้ยโดนแช่ไปโอ้น้ำตาลหิมะรอเรียกครับน้ำตาลหิมะ summon ออกมานี่นะครับเดี๋ยวเรารอฮิวโอ้โหเลือดตอนนี้น่ากลัวหลัง1 นาทีมากฮิวขึ้นมาก่อนนะครับฮิวขึ้นมาแล้วแล้วก็ปุยฝ้ายกด skill อีกทีนึงอุ้ยเคลียร์เขาหมดแล้ว เริ่ม <laughs> น้ำแข็งบินไปแล้วนะครับตัว damage เขาหมดแล้วนะครับสบายแล้ว เหลือโฮลี่แล้วก็ตัวอะไรมองไม่เห็นนะครับ <laughs> เยอะไปหมดเลยทีมเราเนี่ยเรียกอะไรไม่รู้อุลังตุนังไปหมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับนี่ นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านถัดไปครับเป็นทีมสายอัญเชิญนะครับแต่เขาใช้เป็นนางฟ้าไม่ใช้ตัวหน้านะครับเราใช้ตัวหน้าเป็นโกโก้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ต่างกัน โอ้เป็นเจ้าป่านะครับเรียกมาแล้วก็การ stun ไปแล้ว <laughs> เจ้าป่ามานี่ stun เราไม่เข้าเลยนะครับคือการ stun นี่มันการ stun ทุกแบบนะครับเจ้าป่าก็นับว่าเป็น stun นะครับเราก็กันไม่เข้าหมายถึงว่ามัน stun เราไม่เข้านะครับเป่าไปต่อไปสโนว์คิงอุ้ยโดนมาอันนี้เราไม่มี buff ไอ้โกโก้ก็เลยติดนะครับอุ้ยโกโก้ยังไม่ออกโกโก้เปิด buff ไปก่อนนะครับฟึบแล้วก็แช่อยู่ไปนางฟ้ากับเจ้าป่าเขาเกือบตายโอเคน่าจะตายแล้วช็อตนี้ตายไหมเรียกโอ้โหเจ้าป่าเกือบตาย <laughs> เจ้าป่าตายแล้วแล้วก็นางฟ้าตายแล้วเหลือพายฟักทองตัวเดียวนะครับ สบายนะครับโอเค โอ้ยแต่ทีมท่านนี้ก็น่าสนใจดีนะครับแปลกๆดี <laughs> นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะไม่โชว์เปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูนะครับหลังจากนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะครับ ท่านถัดไปครับเป็นทีมสายอัญเชิญแบบตึงๆเลยแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวเหมือนกันแต่เขาใช้เป็นพาเฟ่นะครับแล้วก็เราใช้เป็นโกโก้สมบัติอะไรเขาภาพรวมดาวหรือเยอะกว่าแต่ดูกันว่าเราจะสู้ได้สูสีมากน้อยขนาดไหนนะครับท่านนี้ เห็นไหมเห็นไหมเป็นพาเฟ่นะครับปึ๊บเราก็เลี้ยวมาโอ้แต่เราใส่การ stun มาแต่เขาไม่ได้ stun นี่เราเสียเปรียบนะเนี่ยเพราะเขามีรถ debuff พาเฟ่แล้วเรายิงแช่ไปอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ข้อได้เปรียบในส่วนนี้นะครับก็คือถ้าโดยตัวทีมเนี่ยทีมเรากับทีมเขาเนี่ยเราจะเสียเปรียบกว่าเพราะว่าโกโก้เราใส่มาเนี่ยเราจะไม่ได้ประโยชน์มากในเรื่องของการไม่ได้ประโยชน์เลยแหละเรื่องของการ stun นะครับ ไม่ค่อยคือถึงแม้ว่าอาจจะมีไอ ปุยฝ้ายของเขาจะมี stun หน่อยแต่มันก็ไม่ได้ถี่มากนะครับมาดูกันว่าเราจะสูสีไหมเอ้ยเปล่าไปโอ้พาเฟ่เขาขยันฮิวจังเลยไม่เป็นไรเราแกะขึ้นมาอีกนะครับหลัง1 นาทีแล้วนะครับรอนะโอ้ยโกโก้ตายห่าไปแล้วนะครับเฮ้ยตัวอะไรเขาเกือบตายเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ แช่ไปเฮ้ยน้ำตาหิมะตายแล้วเฮ้ยชนะเฉยอ้าว โอ้โหเมื่อกี้ก็วิเคราะห์สดิบดีว่าเราเสียเปรียบโอเคไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดไม่เป็นไรชนะคือชนะนะครับ <laughs> นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านนี้ครับเป็นทีมโอ้ทีม damage หนักๆเลยนะมาดูกันว่าเราจะทน damage แบบตุ้มเดียวไหวไหมนะครับ เสียวๆอยู่ <laughs> เสียวๆคือไอ้ stun ไม่กลัวเรามีโกโก้จะเสียวจะรับไม่ไหวอะดินะครับลองดูรับไหวไหมเปิดแล้วครับ แกะขึ้นมาแล้วก็ฮิวขึ้นมาน้ำแข็งชี้โอ้โหน้ำแข็งเราทนไม่ไหวตัวเดียวนะครับ โอ้ไม่เป็นไรแต่ wave 2เราอาจจะ พอได้ตอบโต้บ้างนะครับ ตอบโต้นะครับโกโก้เปิดการ stun ไปแล้วก็ปุยฝ้ายแล้วก็พายขึ้นมาโอเคเฮ้ยเขารวมกองเอ้ยนางฟ้าเกือบตายนางฟ้าโอ้โหนางฟ้าไม่ตายนะตายแล้ว <laughs> สวยโอ้ยนางฟ้าเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ชุบขึ้นมายิงนะครับโอเคเขาใช้โควต้าขนนกชุบแล้วโอ้ยตัวหน้าเราไปแล้วแต่เรามีทั้งปุ้มปุ้ยแล้วก็มีสโนคิงทำ damage ไว้อยู่ปุ้มปุ้ยทนไว้ก่อนลูกทนไว้ก่อนทนไว้ก่อนขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับเฮ้ยเกือบตายโอเคนางฟ้ากับพายแตกคู่แล้วก็แอมมอนแตกตามสวยนะครับโอ้โห wave แรก <laughs> wave แรกผมเห็นเลยนะราชินีน้ำแข็งผมกำลังจะปล่อยแล้วง้างแล้วง้างไม้เท้าแล้วปุ๊บตายห่าก่อน <laughs> โอเคโอเคโหเสียวอยู่ได้ตาเนี้ยนะครับ ท่านต่อไปครับเป็นปิด2ตัวนางฟ้าอาจจะเป็นพายพาเฟ่ละมั้งนะครับพายพาเฟ่ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ อุ้ยอันดับเลขเท่ากันเฉย721นะครับฟึบไปโกโก้ไปแล้วนะครับปั่นไปแล้วครับยิงมาไม่เข้าหรอกนะครับหมายถึงว่า stun ไม่เข้านะครับโอเคตอนนี้เรา skill ครบชุดเราเรียบร้อยแล้วเลือดเราก็ค่อยๆทยอย heal ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโกโก้ในการตีปกติของมันเป็นการ heal แล้วก็เรามี heal จากตัวปุยฝ้ายที่กดแล้วมันจะ heal เรื่อยๆด้วยนะครับแช่มาเอ้ยโอเคอุ้ยโดนแช่ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แช่กลับฟึบหยุดไปโอเค ราชินีน้ำแข็งตายแล้วก็เกิดใหม่นะครับทีมเขาใช้โควต้าขนนกไปแล้วแต่เจ้าตัวโกโก้เราก็ซุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรโอ้โหรอโอ้จะ แทงไปลูกแทงไปก่อนแทงไปก่อนโอเคแล้วก็เรียกน้องแกะมาอุ้ยโดนยิงขึ้นมา โดนแช่เรียบร้อยนะครับตอนนี้แพ้ตามสภาพ โอ้โห เฮ้ยแต่ทีมเขาก็ตัวหายไปเยอะอยู่นะครับโอ้เพิ่งมาเห็นว่าท่านนี้โฮลี่5ดาวเลยเหรอโอ้สุดๆนะครับ ท่านนี้ครับเป็นทีมสายอัญเชิญนะครับก็น่าจะโอ้เป็นเจ้าป่าอีกแล้วนะฮะมาดูกันว่าเจอเจ้าป่าอีกรอบหนึ่งเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะโดนเจ้าป่าเขาก่อนไหมเนี่ยนะครับเราต้องเปิด skill ก่อนเนาะไอ้เจ้าตัวโกโก้เปิดไปแล้วกัน stun ไปแล้วนะครับ แล้วก็แช่ไปหยุดแล้วก็เรียกน้ำตาลหิมะสโนคิงเป่ามันเป่ามันแลกกันเป่าโอ้ยเจ้าป่าผมว่าเจ้าป่าเขาอาจจะแตกก่อนก็ได้นะ โอ้โหไม่น่าจะแตกแล้วครูทางโอ้โหเขาโดดไปแล้วไงโอ้โหแล้วก็โกโก้โดนเลยนะครับโกโก้ไม่ทันจะออก skill โดน stun ก่อนโกโก้เปิด buff ผมเสียวนางฟ้า wave ต่อไปเราจะหายยกทีมมากเลยนะครับอุ้ยเกือบโอ้โหโกโก้ไปแล้ว อ่ะเป่าไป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 อู้เจ้าป่าเขาโดดขึ้นมาก่อนเมื่อกี้เจ้าป่าเกือบไปแล้วนะครับเปิดน้องแก่ขึ้นมานะครับปุ้มปุ้ยแตกแล้วครับเคปันปันปันแถวหน้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เขาเหลือแต่ตัวอัญเชิญมั้งเท่าที่ผมเห็นนะครับเหลือแค่ตัวอัญเชิญเท่านั้นนะครับเราทนไหวทนปุ้มปุ้ยเขาไม่ไหวเป่ามันไปโอเคโอ้เกือบเกือบเกือบโอ้เกือบแพ้นะครับเลือดเหลือ 5% สูสีสูสีมากนะครับ คือมันมีช็อตหนึ่งที่ทีมเขาเลือดเหลือน้อยแล้วตัวหน้าเขาไปอ่ะแล้วก็เราก็ทะลวงเข้าตัว damage เขาได้ช็อตนั้นถ้าเราช้ากว่านี้หน่อยหรือเขาเร็วกว่านี้หน่อยเนี่ยเราน่าจะแพ้แล้วนะครับ อันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านถัดไปครับเป็นโอ้โหเป็นพายโฮลี่แหละผมว่านะครับ เปิดด้วยพายของเราต่อก่อนกับเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไหนท่านนี้ ให้ตัวอะไรท่านนี้ให้พาเฟ่ออกก่อนนะครับ โอเค แช่ไปนะครับ โดนนางฟ้ามาแต่ไม่เป็นไรเรามีการ stun นะครับ ท่านนี้คือเขาให้พาเฟ่เปิดก่อนนางฟ้านะครับ ปึ๊บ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 เท่าที่ผมสังเกตดูนะ ถ้าดูผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูผิดก็บอกกันได้นะเราก็เรียกใครออกมาแล้วก็แช่ไปหยุดเข้าไปก่อนโอ้โหเขาเปิดพาเฟ่ลด debuff แล้วเขาจะโดนแช่แป๊บเดียวหายแล้วเห็นไหมนะครับนี่นะครับโกโก้เปิดการ stun โอ้โกโก้เราเกือบตายแล้วนะครับ ปุยฝ้ายฮิวขึ้นมาจะโอ้ไม่น่าจะไหวอยู่โกโก้เราจะแตกแล้วนะครับ ผมว่าไม่นานไม่นานนะครับ ไปโดน wave นี้แหละเรียบร้อยตามสภาพเราอะไรเรียบร้อย <laughs> มาเรียกสโนคิงออกมานะครับ แล้วก็ปุยฝ้ายนะครับโอเคโหตัวหน้าเขายังอยู่นะครับโอเคโฮลี่เข้าไปแล้วนะครับ ปุ้มปุ้ยต่อโอเค ตัว damage ครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ตัว damage หมดแล้ว เป่าไว้เรื่อยๆเป่ามันเป่ามันเป่ามันแช่หยุดไปโอเคโอ้ยตานี้เกือบเกือบเกือบโอ้ตึงตึงทุกตาเลยสูสีสนุกดีลุ้นๆดีนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีเซตอะไรของโกโก้หรือเซตไหนที่ไม่ใช่โกโก้ก็ได้เนี่ยแนะนำหรืออยากให้ลองเนี่ยพูดคุยกันมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ